วิธีให้ปุ๋ยทางใบป้องกันเชื้อรานะครับ ที่ให้กับต้นทุเรียนเล็กที่บ้านสวนพันธุ์ไม้ให้กันยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันครับ ไปกันครับ นี่ครับ วิธีให้ปุ๋ยทางใบที่สวนของเฮานะครับ หนึ่งก็คือเราจะมีน้ำถังหนึ่ง นี่ครับ น้ำถังหนึ่ง มีน้ำหนึ่งถังนะครับ ทีนี้ ตัวที่จะเฮาป้องกันเชื้อราก็คือ มันจะเป็นไตรโคดามา สายเกษตรต้องรู้จักครับ ไตรโคดามาตัวนี้สายเกษตรต้องรู้ ไตรโคดามาคือมันจะเป็นเชื้อราดี ไปทำลายเชื้อราร้ายที่จะเกิดกับต้นไม้เฮา นี่ครับ มันคือไตรโคดามา ผมจะให้ไปอย่างนี้ลักษณะนี้เลย ประมาณนี้เลย ผมจะลงไปเลยครับ อ่ะ ลงหมดเลย เหลือนิดเดียว สองก็คือฮิวมิก ฮิวมิก ฮิวมัส ฮิวมิกนะครับ นี่ครับ มันจะไปปรับสภาพดินนะครับ ให้ดินนั้นร่วนซุยนะครับ เนี่ย ฮิวมิก ฮิวมัส ลงไป ผสมลงไปครับ ลงไป 2 ช้อน ทีนี้เราก็คน คน คนให้มันเข้ากันก่อนครับ ผมคนให้มันเข้ากันก่อน นี่ แล้วทีนี้ คนเข้ากันเสร็จ บางคนก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยก็เอาไปด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ผมหมด เดี๋ยวผม เข้ากันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ไตรโคดามา ฮิวมิก ฮิวมัส แล้วก็มันจะมีท่อตัวเนี้ย นี่ ดูด เป็นท่อดูดครับ ปั๊มน้ำจะมีท่อดูด ฝั่งขาดูด ปุ๊บ แล้วดูดไปเข้าปั๊ม แล้วก็ส่งไปให้ต้นไม้ คือเราจะเปิดปั๊มน้ำ แล้วเราก็จะเปิดวาล์ว ปุ๊บ มันก็ค่อยดูดเข้าไปในระบบของเรา เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเลยครับ ทีนี้เราเปิดปั๊มมาแล้ว คอยดูเด้อ มันก็จะดูดนี่ฮะ เราก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์วปุ๊บ ขาดูดมันดูด เปิดวาล์วปุ๊บ มันจะค่อยไหลเข้าไปในระบบครับ มันก็ค่อยดูด ดูด มันดูดร่วมกันระหว่างฝั่งนู้น ฝั่งที่เป็นฝั่งนู้น มันก็ค่อยดูดไปกับน้ำเนี่ย มันก็ส่งไปให้กับต้นไม้ของเราทุกต้น อันนี้คือหลักการที่สวนนะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยทางใบ ทางใบนะครับ แต่ถ้าทางดินเราก็โรย โรย โรย โรยเหมือนกัน ตัวนี้ทางใบ แล้วมันก็จะพุ่งใส่ต้นไม้ของเราทุกต้นแหละครับ ตัวนี้เพื่อเบิ่ง เพื่อเป็นไอเดียนะครับ เพื่อเป็นความคิด เพื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากทำ สำหรับมื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่น คนภูไทพลัดถิ่นส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ